ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตรุษจีนที่ไต้หวัน ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตรุษจีนที่ไต้หวัน
大家好，สวัสดีครับ
所以今天我们去巴黎过年
对，
วันนี้เราจะไป ตรุษจีนที่ปาหลีนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยแลนด์ปารี印尼ปารีปารี一样吗？
我们没有啊ไม่มี
那是印尼巴厘岛。
巴厘岛巴厘岛ไม่มี不是泰国吧
哦，那印度尼西亚啊，
对呀
ครับครับ
เกาะปาหลี
巴厘
ปาหลีนะครับ过年นะครับคำว่า过年ก็คือปีใหม่แหละทุกคนก็คือปีใหม่นะครับในภาษาจีนเราใช้คำว่า过年หรือ新年วันนี้เราจะไปดูกันว่า
嗯，
过年หรือ新年ในไต้หวันเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับว่าเขาจะทำยังไงไหว้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าธรรมเนียมปฏิบัติของไต้หวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม นอนนอนเอ๊ะ ทุกคน หมาได้อั่งเปาด้วย เป็นหมาก็ได้อั่งเปานะทุกคน คำว่าอั่งเปานะครับอั่งเปาในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า หงเปา หงเปาคำว่าหงแปลว่าสีแดงนะครับแต่คำว่าเปาจะแปลว่าซองหรือกระเป๋าก็คือ ซองแดงนะครับรวมกันก็จะเป็นซองแดงแต่ว่าหงเปาเนี่ยก็คือซองที่มัน มีเงินอยู่ข้างในนะครับเพราะว่าเอา为什么红包只要放进去是红色的为什么是红色啊？
因为红色代表喜气，好的，好的事情，好的时间，好的东西，红色代表是喜，开心，
อืม
所以给人家是好的事情，所以红色把钱包在红包里面，就是我们好的喜气给长辈，就是孝顺，
อ๋อ
对，嗯。
อ๋อที่เขาบอกว่าเขาใส่เป็นซองแดงอ่ะทุกคนที่หงเปาที่อั่งเปาเราเป็นสีแดงเพราะว่าเขาบอกว่า เป็นสีแห่งมงคลอ่ะทุกคนสีแห่ง สีมงคลใช่สีมงคลของคนจีนเขานะก็คือสีแห่งการเกิดนะทุกคนสีมงคลก็คือสีแดงนะครับดังนั้นเวลาที่เราใส่เงินในอั่งเปาเวลาหรือว่าวันเทศกาลอะไรต่างๆนะที่เป็นวันมงคลส่วนใหญ่ก็ใส่สีแดงเพราะมันเป็นสีมงคล ทุกคน เราก็ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเดี๋ยวขึ้นบ้านก่อน ทาดา
安娜，
แล้ว
我赶快回来拜拜。不然陪你开会。不是啦，那个因为那个人光上香了。过来，过来，过来。
先上香。
好，进来，进来，没关系啊。
何必？哎，
好好。
哎。
我先拜拜，我先拜拜。
好，等一下，我要放这里。
哎，鞋子可以脱掉，鞋子可以脱掉，没关系。
好，包包也要放着。
包包可以放这边，可以放这边。
好，
你要帮忙。
包包谢谢。
好，拜拜先哈。
好，你拜拜先。
我就说我先跟你简单介绍，就是这边他们在烧那个
你先上香，
咖啡，拜拜。
香味。
香在那边自己上香。
对。
等一下，那个龙船你自己烧，你自己修了。
这个呢，像我们这是台湾的拜祖先，祖先就是
嗯。
刚才菜很多时候不拜。
长辈啊，对啊，然后他们就是过年会回来一起
<laughs>
我别来。
团圆，然后陪家人，
嗯。
然后一起过这个新年，所以要拜他们，要保佑平安。
วันนี้เราจะไหว้บรรพบุรุษนะทุกคนเป็นการไหว้บรรพบุรุษ ลูกหลานที่กลับมาก็จะมาไหว้ นี่เทพเจ้า อยู่บ้าน
你知道怎么烧龙船吗？
知道。
ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไหว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเผานี่ กระดาษเงินกระดาษทอง แบงก์กงเต็กของเรานี่ทองนะทุกคนเราจะมาเผาทอง
对。
ให้กับบรรพบุรุษ
哦，
是吗？
对，就是
我们要烧。
烧给祖先。
แล้วระหว่างนี้เราก็รอเขาเผาเสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะไปเผา เพราะว่าที่มันแคบทุกคน ระหว่างนี้เราก็ดูวิวไปก่อน นี่ แต่ว่าลมแรงมาก หนาว หนาวมากทุกคน ชีไม่เอา拿下来吗？另外烧。
一定会烧啊，它一定会烧掉。
เมื่อกี้ที่เราได้เผาไปนะก็คือแบงก์กงเต็ก แบงก์กงเต็กใช่ไหมบ้านเราเรียกว่าแบงก์กงเต็ก我们中文说元宝
嗯
ภาษาจีนใช้คำว่า元宝ก็คือเงินหรือแบงก์กงเต็ก
嗯，
นะ
就像 money 啊，就是给那个给神给怕用的。
มันเป็นเงินแบงก์กงเต็กนะบ้านเราเรียกกงเต็กภาษาจีนใช้คำว่าเหวียนเป่าเหวียนเป่าแล้วก็เผากลับไปให้กับบรรพบุรุษของเราได้ไปใช้ลูกหลานเราตามนะทุกคน นี่นะหลังจากที่เราเผาเสร็จแล้ว我们烧完之后我们要做什么呢？
烧完之后，就是可能要下去跟大家吃团圆饭，跟家人一起吃，然后就是大家全部的家人聚在一起吃饭，然后团团圆圆的过个好年，就是意思就是代表圆满，兴兴兴。
ก็คือหลังจากที่เราเผากระดาษเงินกระดาษทองให้กับบรรพบุรุษเราแล้วเนี่ยเราก็จะลงไปกินข้าวกับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันว่างั้นนะเป็นการแสดงถึงความกตัญญู นี่ ทุกคนหลังจากที่เราเผากระดาษเงินกระดาษทองแล้วเราไปกินข้าวกัน
อันนี้这是我爸爸，
好啊，
哦
好，
哦，这是爸爸，
去吃饭，去吃饭，
这个是姑姑，
เอาพูดเหรอ
哎，去吃饭，去吃饭，吃饭。
对，
吃饭
啊，你拄仔无过来食，这马
这里
又要
拢
我因为他在我在跟他讲解，
<laughs>
来来，看还有什么？吃饭跟我们吃饭，妈妈在等你呢。你在等
好好，谢谢。
你。
嗯，对啊，
นี่กินข้าวพร้อมหน้ากัน
对，这就是吃团圆饭，对，
团圆饭，
团圆饭，团圆饭就是大家家人全部聚在一起，
恭喜发财。
อ่ะ
然后在这边吃饭，团圆开心，圆满。
ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
哎，那个灯是打开。
ทุกคน
嗯，
เรา
算了，
ฮะ
哎，要请，
第二个，第二个，对，
เอากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
对
ทุกคน
有吗？有澎湃吗？有很好吗？
太好了
太好了，
对，
你瘦了哦，你赚钱赚到瘦了，
<laughs> 我很瘦吗？
瘦下去。
哦，是啊。
你拢台湾你做翻译，
นี่เดี๋ยวเราจะมา
做人的工程处的翻译。
กินข้าวกับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อน
电话话叫。
我知道，来唱我一下。
吃饭กินข้าวกันทุกคน
这个是我们在过年要发红包给长辈，妈妈，就是孝顺，就是我们应该说做给爸爸妈妈好的东西。
เดี๋ยวนี้เราจะเป็นการให้อั่งเปา
对对对，嗯对，还有，
อาม่าให้อั่งเปากับคนในครอบครัวแสดงการถึงความกตัญญู
阿嬷，阿嬷咧，我阿嬷，爸爸一包啦。
欸，这个囡仔伫遮讲上遮水呢。
这样，
啊。
然后这个是我要给阿嬷的，这是我的阿嬷，所以要给她平安健康，好的好的代表。
อันนี้ก็จะเป็นการให้อั่งเปากับอาม่านะ
阿嬷没有听到，阿嬷无听到。
ทุกคนนี่อั่งเปาได้มาด้วยนี่อยู่คอก็ใช่นี่เห็นไหม นี่แหละคือความปีใหม่ความตรุษจีนของคนจีนเขาก็จะแจกอั่งเปากันอย่างนี้ทุกๆปีนะทุกคน ว้าโชคดีจังเลย ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วแจกอั่งเปาก็กลับ
嗯
องช่วยชื่อหลิน打电动啊
嗯
很棒
嗯。
รอลิฟต์ทุกคนจะกลับแล้วโอ้โหสำหรับคนไต้หวันนะครับตรุษจี นะส่วนใหญ่เขาก็จะชอบขอพรนะตรุษจีนเขาก็จะไหว้ขอพรพระนะอย่างเช่นขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองโชคลาภต่างๆนะ ขอให้ ตัวเองนะประสบผลสำเร็จในวันปีใหม่นะ
อืม
ไปตลอดทั้งปีโชคดีตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ Chinese for Fun Channel ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
All summer and after fall, I'll keep you.